แต่ต้องกูยังต้องทำอะไร อีกแล้วเนี่ยฉันก็ขี้เกียจเกินตา <coughs> ก็ตามมาหาพลังของมามาโนทุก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 พอดีครับ นี่คือรายการของเอ่อ Dark Knight Channel นะครับ Channel ทุกวินาทีเลย ก็ เป็นการอัดครั้ง เริ่มที่อัดในคอม ก็อัดทั้งในคอมทั้งโทรศัพท์แหละครับ ไอแลบโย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 อ้าว ตามใจคือปัญหาแก้ว นี่ผมเปลี่ยนเพศไม่เป็นนะครับใครที่รู้ว่าผมแบบ ผมอยากเปลี่ยนเพศแต่ไม่อยากเป็นตุ๊ด อืมฮะ คือใครรู้ก็บอกด้วยนะครับผมก็เปลี่ยนตัวให้มันเท่ๆเลย นะไม่เอาตุ๊ด ก็ตุ๊ด ผมทำมาตั้งนานแล้วอืมไม่ได้สักที เห็นคลิปก่อนนะครับระเบิดเอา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  ก็นี่คือโหมดแบบไอ้นี่นะคือตายรอบเดียวก็จบเลยนะครับ คือผมเนี่ยก็ทำแบบแค่รอบเดียวนะรอบเดียวไม่เดียวดิคือแบบทำไม่เดียวคือคือตายปั๊บก็เลิก ยังมีปัญหาอีกเยอะนะครับอย่างเช่นกับเวลาอัดเงี้ยอย่างไรสิบนาที ได้หรือเปล่า เสียเวลาคือดูเวลาไม่ได้เนี่ย คือเกิดมันจบตอนไหนก็บอกด้วยนะครับผมไม่รู้นะครับเพราะผมไม่เห็นเวลา ตอนนี้ก็ตัดไม้ไปก่อนนะอย่ายุ่งกับอะไรทั้งสิ้น อ่ะก็มีปัญหาแบบเรื่องติดแบบติดต่ออะไรเงี้ยแบบแบบติดติดขัดขัดนิดนึงแบบอะไรออกไปเกมไหมครับนู่นนี่นั่นต้องมาดู ก็ นะมันยากผมไปโหลดฟรีมาไม่ได้โหลดแบบฟื้อ <sighs> ไม่ค่อยมีเงินครับขอเงินหน่อยได้เปล่า ฟักครับฟักห้าร้อยสองสามร้อย <laughs> นะ ใครมีบุญใจดี บุญใจเริ่มไม่ดีแล้วตอนนี้ ที่บุญว่าบุญใจเริ่มไม่ดีเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ อืม นั่นแหละทำไมคิดว่าที่นี่มันเป็นเกาะวะ ดูดิ ความอยากรู้อยากเห็นเนี่ยความตายของเรานะครับ จำคำพูดผมไว้ดี เนี่ยเป็นตุ๊ดเนี่ยเห็นผีผิวเปล่า เห็นใช่ไหมบอกมันดีๆไม่เห็นก็บอกตบได้ เนี่ยมันเป็นเกาะ <laughs> มันเป็นเกาะ เกาะฟิตฟวงตั้งชื่อให้แล้วตอนนี้เกาะฟิตฟวงจำชื่อไม่ค่อยได้หรอก <laughs> งัวมีม้าด้วยเยี่ยมไปเลยไก่ไม่มี ก็ทำเค้กได้ยังไงวะ ก็เราอยู่เกาะนี้แทนหรือ เป็นเกาะนู้นดีกว่า เกาะนู้นมีฝิงฝาลาปัดเยอะอ่ะอย่าปลูกต้นไม้ต้นที่นู่นเลยครับตอนนี้กะ เป็นเป็นบ้านเราอ่ะเออที่น่าปลอดภัยมากกว่าตรงนู้นนะ ฝัดเยอะเกินนะค่อยทำสะพานมามาไอ้นี่กัน เอาไว้ค่อยทำ เออเสียงมันเพี้ยนๆก็เออบอกด้วยนะครับผมไม่รู้หรอก บางคนพูดไม่ชัดนะครับแบบฟอเฟืออย่างเงี้ยมันก็ติดเป็นฟอโฟ นี่คือไม้นมงัวนะครับไม้ มันมันคล้ายต้นไม้นมอ่ะเออก็เลยต้องต้องต้องใช้ว่านม คิดลึกนะคิดลึกไม่ได้นี่คือ หนึ่งจุดสิบสองจุดสอง นะครับไม่ใช่ หนึ่งจุดสาม นะครับ ผม มันไม่ติดอ่ะคือมันไม่มีให้ครับ ใครรู้ก็บอกด้วยนะมันไม่มีอ่ะมันมีแค่เท่านี้ อย่าเรื่องมากเลยขอร้อง หรือกูเรื่องมากเองวะเนี่ย ก็นะ แค่นี้แค่เท่านี้ก็ถือว่าดีฟุดๆแล้ว ทำบ้านกัน ทำอย่างนั้นแหละใครระเบิดตรงนี้แก บอกนี่ว่าของเรา ดมดมไปดูดิ ดมเอาดมเอาไปแล้ว ไม่อยู่แล้วไปแล้วไม่อยู่ ที่นี่ที่ไหนที่นี่คือใครกูคือใคร ฉันเป็นที่ไหนกันเนี่ย โอ้ยที่นี่ที่ไหน ฮะ ไม่มีใครอยู่เลย เครื่องบินตกเหรอ น่าเชื่อ เกิดอะไรขึ้นกับฉันไม่ พูดจริงๆว่าผมอ่านได้แค่สิบนาทีนะอืมไม่นะที่นี่ที่ไหนกันใครอยู่ฉันได้บ้างมันขี้เหลือเกินไม่ใช่ นะผู้หญิงคนเดียวอยู่ตามลำพัง ไม่มีใครมาช่วยอ้อมล้อมกอดเกตอบอ้อม ขี้อ้อมเพราะอะไรตอนเนี้ยทนไม่ไหวแล้ว เออมีหนังสือให้ด้วยเว้ย เยี่ยมไม่มีเมื่อก่อนเคยอ่านแบบไม่มีนะครับ ผมก็เลยลบไปเลยเพราะมันไม่มีเสียงอยู่อ่ะ ตอนนี้มีดิกให้ดูแล้วสบายแล้วกู ตรงไหนดีวะตรงนี้กัน ไม่รู้ว่าสร้างตรงไหนดีครับใครรู้ก็บอกด้วยบอกทุกคนเลยจ้ะ นะ มันจริงก็รู้นะทำทำไมวะ เพื่ออะไรปิดเลยจ้ะ ขั้นแรกในการทำอาวุธของเราคือขวานไม่ต้องขวาน เดี๋ยวกุดพอ จบช่างแม่ง แล้วเราก็ไปขุดหินแล้วก็หินอย่าคิดหินอย่างนั้นหรอก ไม่ใช่ มั่ว ไขฝือ ฝือฝือไข ไขฝืออืมไขอะไรมากก็ไม่รู้ ตอนนี้ไขตูดแล้วเนี่ย ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วไปอยู่ทำไมล่ะ ขอแป๊บหนึ่งนะครับ ยังอัดอยู่ ช่วยตุกอัดมาให้กูดูได้ไหมเฮ้ยไม่ไหวแล้ว หมดความอดทนจริงๆ เบื่อ โอ้ จะตายเพราะอย่างนี้แหละ ไม่น่าเล่นโหมดนี้เลย เล่นเป็นครั้งแรกของ Minecraft มันชื่อว่าอะไรดี Minecraft I am the Fat แหละ ไม่อัพได้ตาย อ๋อรู้แล้วตั้งชื่อว่าอะไรดี Minecraft แห่งความรอดชีวิตไม่จะเอา Minecraft แห่งดินแดนแห่งความตายไม่เอาดินแดนนะไม่เอา อืม Minecraft คนตายกันนะ คิดได้ไงวะเนี่ย Minecraft ดินแดนแห่งความตายเหมาะดี ตามชื่อนี้นะครับ Minecraft แห่งความตาย คิดชื่อได้ไงวะกู อัจฉริยะชัดๆ สามสิบอะโอเคอยู่นะครับบอกจำไว้เลยว่าสามสิบโอเคโอเค โอเค นะจ๊ะ แต่เราเอาสามสี่นะครับเพื่อไปทำตูด เราต้องทำหลายๆอย่างนะครับต้องเข้าใจด้วยว่าทำหลายๆอย่างไม่มีฟังเพลงเลยนะ เอวีวีไอ เอ วี เพื่ออะไรวะ ทำไปเพื่อวินาทีของมนุษย์ทุกองค์ในที่ใด เมื่อใด ของมนุษย์นี่ทำเพลงเลยนะ ของตน ของตนคนคนเดียวก็อยากจะเชื่อคำกับพูดอยากจะหาคำลาแค่คำลามอยากจะหาคือคำ คำคือคำพูดอยากหาคำพูดของไม่อยากจะเชื่อคำพูดของมนุษย์มนุษย์ทุกทุกองค์องค์ องค์ใด องค์ใดได้ตาม ได้ ตำนานของมนุษย์ เริ่มมั่วแล้วตอนนี้ ได้ ขันไม่เคยอยากหา คำลำลา ต่อมา มามนุษย์ มนุษย์ มนุษย์ถูกถูกอ่อนก็อยากอยากเชื่อคำ ไปไกลๆให้ถึงวิธีของก็ต้นต้น ไปให้ถึงที่ ตอนที่เหลือนี่คือการทำไอ้นี่นะครับ คอแห้งนะกู อยากให้ คือการตัดไม้ แล้วเราก็ต้องหา การทำฟาร์มนะครับ ฟาร์มคือสิ่งแรกที่เราต้องทำ เพื่อดูแลตัวเอง ก็มืดแล้วจ้ะ ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย ปีเตอร์แฮนเรื่องสโนไวท์อะไรเงี้ย ใครดูเคยดูเรื่องสโนไวท์บ้างครับ ผมเคยดูตอนเด็กๆอ่ะติดใจมากเลยไม่ใช่ สมัยก่อนเนี่ยดูกับพี่ อืม พี่ชวนดู แล้วเราก็ดูถึงตอนจบ แล้วสโนไวท์ก็ขอแต่งงาน ใช่ เจ้าชายจูบกับเจ้าหญิง แล้วก็ลิ้นพันกันอ๋ออโลฮามาก คือสโนไวท์เนี่ยแบบจูบกันใช่ปะ อืม แล้วเธอเนี่ยก็หลับตาก็โดนแม่มดแอปเปิลไฟจูบเธอไว้อยู่ ไม่ใช่ไฟยาพิษไว้นะครับ แอปเปิลทองแล้วนะ แอปเปิลทองเพิ่งกินแล้วมันดอไม่ใช่ คือแอปเปิลทองเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยแบบ ตายอ่ะ คือในเกมนะคะนี่คือช่วยเพิ่มพลังให้เรานะ